สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันรอบสองแล้วนะคะ เป็นสาระที่สองของมสามนะมสามคุณครูที่สอนมสามเราเจอกันคลิปที่สอง สองนี้ก็คงเดาทางได้แล้วล่ะ ว่าหลักสูตรสาระที่สองคืออะไรคะ สาระการเขียนถูกต้องเลยค่ะ สาระการเขียนนะคะ สาระการเขียนเนี่ยถ้าเราจะไปดูเรื่องของเอ่อหลักสูตรเอ่อว่ามาตรฐานเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นไงเรามาคุยกันก่อนนะคะ เรามาคุยกันก่อนนี่หมายความว่าครูเนี่ยชวนพวกเราคุย เช่นเดียวกันก็คือต้องการอยากจะให้คุณครูก็ไปชวนเด็กคุยเหมือนกันนะคะ เราจะเรียนรู้อะไรเราจะสอนอะไร เรากระตุกกระตุ้นให้เขารู้สึกว่ากระดิกระด้าอยากจะเรียนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็มาสร้างแรงจูงใจ มาชวนเขาคุยซิว่าการเขียนวันนี้เราในใจเรารู้แล้วว่าเราจะสอนการเขียนเราขึ้นกระดานละเรารู้ละเด็กก็จะรู้ละอ๋อวันนี้จะสอนเรื่องการเขียนอธิบายนะ ชี้แจงนะ แล้วมีแสดงความคิดเห็นด้วยนะนะเพราะฉะนั้นเราก็ลองมาดูชวนคุยกันหน่อยซิว่า เออนักเรียนปัญหาเรื่องการเขียนมันเป็นยังไง อาจจะทักถามเด็กพูดคุยสนทนาเออหนูมีหนูชอบเขียนไหมหรือไม่ชอบเขียนชอบเอ่อการเขียนการพูดการอ่านหรือการอะไรอย่างนี้ชอบอะไรมากกว่ากันอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ เราชวนคุยปัญหาของการเขียนการเขียนชี้แจงหรือการเขียนอธิบายคุณครูต้องสำรวจคุณครูต้องรวบรวม เพราะว่าการจัดการเรียนการสอนนะคะเอ่อพวกเราต้องไม่ลืมว่าครูมีหน้าที่หรือมีบทบาทไม่ได้สอน เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนจากคำว่าสอนเป็นอะไรคะจัดการเรียนรู้เป็นผู้อำนวยการ เหมือนผู้อำนวยการแสดงและวางแผนจัดการจัดบรรยากาศ มองวิธีการที่ทำยังไงให้คนดูทำยังไงนักเรียนของเราเสมือนคนดูเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติแล้วเขาเกิดการเรียนรู้ขึ้น นี่เขาเรียกว่าการจัดการเรียนรู้นะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้สอนเหมือนกับเอาเอาตัวหนังสือมาเอาหนังสือมาแล้วก็อ่านให้ฟังพูดให้ฟังแล้วจำเอาไปนะอย่างนี้แตกต่างกันแล้วเดี๋ยวนี้การจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็คุ้นนะบางทีเราก็พูดติดปากว่าการเรียนการสอน แต่จริงๆคือจัดการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาดูว่าคุณครูจะต้องสำรวจจะต้องรู้หนึ่งคุณครูไม่สอนเรื่องใหม่ คุณครูก็ต้องแก้เรื่องเก่า คือเรื่องเก่าหมายความว่าเด็กรู้มาผิดๆเด็กไม่รู้ เด็กรู้ไม่ถูกต้องนี่เรียกว่าแก้ของเก่าให้ของใหม่ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้แก้ของเก่า ของเก่าเขาก็ไม่มีอะไรของใหม่ก็ให้แต่ เขาเราต้องการที่จะเพิ่มพูนเขาเรียกว่าพัฒนาเพราะฉะนั้นคุณครูก็มีหน้าที่ซ่อมของเก่าทวนของเก่าฟื้นฟูของเก่าให้ของใหม่ก็คือความรู้ใหม่เชื่อมโยงกับของเก่าแล้วก็ต่อยอดนี่คือต่อยอดคือแก้ปัญหาเนี่ยหน้าที่ครูมันมีอยู่แค่นี้นะคะถ้าจะมองไปเผินๆเพราะฉะนั้นครูต้องเข้าใจในเรื่องนี้นะคะพอเข้าใจในเรื่องนี้คุณครูก็จะรู้ว่า เราจะสร้างแรงจูงใจยังไงอ้าวนักเรียนเราเห็นไหมว่าทำไมในเรื่องของการเขียนจึงไม่ค่อยบรรลุผลนะจะเขียนอธิบายเขียนชี้แจงแสดงความคิดเห็นอะไรมันมีปัญหาอะไรรู้ไหมมันมีปัญหาสิคะคุณครูเอ่อครูครับให้เขียนที่ไรผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเขียนเขียนได้นิดๆหน่อยๆถ้าเขียนแล้วบอกว่ากี่บรรทัดบางเนี่ยสมัยก่อนมีการต่อรองนะอย่าให้เยอะนะห้าบรรทัดสามบรรทัดเด็กมสามสามบรรทัดห้าบรรทัดไม่ได้แล้วถูกไหมฮะแล้วบอกว่าแล้วจะเอาอะไรมาเขียนขึ้นต้นยังไงดีเดินเรื่องยังไงดีแล้วเขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเอามาอ่านแล้วตกลงเธอจะบอกอะไรเนี่ยตกลงเรื่องราวของเธอมันคือเรื่องอะไรเห็นไหมมันไม่รู้จุดหมายปลายทางไม่รู้จุดมุ่งหมายไม่รู้เนื้อเรื่องเปิดเรื่องก็อะไรก็ไม่รู้เดินเรื่องไปสับสนวกวนอ่านแล้วก็งงคนเขียนก็ยังงงคนอ่านก็งงเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาไงตัวเด็กเองเขาก็มีปัญหานะคะถ้าเราไปถามเขาเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเขียนยาวๆแล้วไม่รู้จะเขียนยังไงเขียนแล้วขึ้นต้นไม่ถูกลงท้ายก็ไม่ถูกลงท้ายถูกขึ้นต้นถูกแต่ไม่ไม่น่าอ่านอย่างนี้ก็มีนะคะเรียกว่าเรื่องเราไม่ชวนติดตามภาษาไม่สละสลวยบางทีเขียนไปใช้ภาษาอะไรก็ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนี่คือปัญหาซึ่งคุณครูจะต้องรวบรวมแล้วมองเด็กของเราเอออย่าลืมว่าเด็กของเรามีหลายกลุ่มนะมีสไตล์ learning หรือมีรูปแบบการเรียนรู้แบบบางคนก็ชอบทำงานกับเพื่อนบางคนก็ไม่ชอบทำงานกับเพื่อนบางคนก็ชอบทำงานคนเดียวบางคนก็ไม่ชอบพูดแต่ชอบเขียนบางคนชอบเขียนแต่ไม่ชอบพูดคือมันมีกลุ่มมีสไตล์คุณครูต้องมีจิตวิทยาแล้วก็ต้องมองเด็กของเราว่าในห้องเรา สี่สิบห้าสิบ คนเนี่ยเด็กของเรากลุ่มไหนเป็นอย่างไรจะได้จัดหมวดหมู่แล้วเราก็จะได้รู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราชวนพูดคุยให้เห็นถึงปัญหาการพูดคุยให้เห็นถึงปัญหานั่นเป็นแรงจูงใจตัวหนึ่งนะซึ่งจะทำให้เขาเห็นปัญหาแล้วเขาจะได้หลีกเลี่ยงหรือไม่อยากเจอเลยไม่อยากเป็นเลยอยากเขียนได้นะคะเพราะฉะนั้นประโยชน์ถ้าเราไม่บอกแนวรบเราก็บอกแนวบวกนะแนวลบก็คือนี่ทำไม่ถ้าไม่ทำมันไม่ดีอย่างนี้หรือทำแล้วไม่ถูกมันไม่ดีอย่างนี้แต่ถ้าทำถูกแล้วมันดียังไงเพราะฉะนั้นการเขียนอธิบายการเขียนชี้แจงการเขียนแสดงความคิดเห็นมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างตรงนี้เป็นเชิงแนวบวกเราให้ความคิดเห็นหรือสรุปให้ชี้นำจัดกิจกรรมนะคะไม่ใช่อยู่ๆก็ไปบอกประโยชน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ใช่ เราก็ต้องจัดกิจกรรมว่าทำยังไงเขาถึงจะให้เห็นประโยชน์แต่เราไม่ต้องจัดกิจกรรมไปสิบห้านาทีหมดเวลาสอนไม่ใช่นะหมดเวลาจัดการเรียนรู้ไม่ใช่ก็จัดกิจกรรมเล็กๆครูก็ลองดูซิจะใช้วิธีการแบบไหนที่จะให้เขาเห็นว่าเออการเขียนอธิบายเนี่ยการเขียนชี้แจงนะแล้วมีการแสดงเหตุผลอย่างมีเออแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลนะมันทำให้การสื่อสารนั้นโอ้ยเราอยากได้อะไรมันก็รู้เรื่องเราเขียนไปเขาก็อ่านรู้เรื่องเราเจตนาจะบอกเขาก็รู้เราเจตนาจะเชิญชวนเขาก็ทราบเราอยากจะบอกให้เขาคล้อยตามเขาก็คล้อยตามนี่เราเรียกว่าการสื่อสารมันจะบรรลุจุดประสงค์ถ้ามันเขียนได้อธิบายได้ชี้แจงได้แสดงความคิดเห็นได้ตรงประเด็นถูกต้องนะคะแล้วเนื้อหามันก็ชัดขึ้นไม่ใช่อ่านแล้วก็มีแต่น้ำหวงเหลงหลงเหลงมันก็มีเนื้อหาที่ชัดขึ้นที่สำคัญคือคนอ่านเนี่ยเขาก็เข้าใจอ่ะมันเข้าใจชัดด้วยถ้าเราเขียนดีเราเขียนชัดเราเขียนถูกมีเนื้อหาถูกต้องภาษาถูกต้องอะไรถูกต้องมันก็ชัดเจนใช่ไหมความความชัดเจนมันก็ถูกถูกต้องขึ้นแล้วที่สำคัญคือเขาก็เข้าใจเราเราก็เข้าใจเขาเพราะไอ้การเขียนที่มันถูกต้องเราต้องการสื่ออะไรเขาก็เข้าใจสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประโยชน์ซึ่งเป็นแรงจูงใจอีกตัวหนึ่งสาระทั้งหมดของหลักสูตรมีเยอะแยะเลยถ้าเราคุณครูเข้าไปดูในในหลักสูตรนะคะเรื่องสาระการเขียนเห็นไหมคัดลายมือก็ดีเขียนข้อความอะไรจดหมายเยอะแยะแต่เราคัดเอามาเรื่องนี้ทำไมเราเอามาเรื่องนี้เพราะมันมีความสำคัญเหมือนกันเด็กมสามที่จะต้องอธิบายคนอื่นเขาได้อะชี้แจงคนอื่นเขาได้อะสิบห้าขวบแล้วจะถามอะไรจะบอกอะไรแล้วไม่ต้องพูดเขียนมาเขียนไม่ถูกเขียนชี้แจงไม่ได้มันก็ไม่ได้เหมือนกันการจัดการศึกษาก็ล้มเหลวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสาระมันมีเยอะเราก็เลยดึงเอามาผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราต้องการจะให้เขียนอธิบายเขียนชี้แจงหรือเขียนแสดงความคิดเห็นเนี่ยเจาะมาหลักสูตรใหญ่บอกว่าใช้กระบวนการเขียนสื่อสารอย่างนู้นอย่างนี้เขียนไอ้นู่นไอ้นี่แต่เราเจาะมาว่าผลลัพธ์ที่เราต้องการจะสอนในชั่วโมงนี้ในสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนี้คือการเขียนอธิบายนะเขียนชี้แจงนะเราต้องการอะไรต้องการให้เขาอธิบายต้องการต้องการให้ไม่ใช่อธิบายต้องการให้เขาเขียนอธิบายต้องการให้เขาเขียนชี้แจงต้องการให้เขาเขียนแล้วแสดงความคิดเห็นนี่คือทักษะนะเรามีความต้องการนะผลลัพธ์ว่าเราเรียนจบเราจัดการเรียนรู้ให้เขาจัดโดยใช้สื่อโดยใช้รูปแบบแล้วเด็กเขียนอธิบายได้เด็กชี้แจงได้เด็กแสดงความคิดเห็นได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลเห็นไหมคะนี่คือเป้าหมายสุดท้ายของการจัดชั่วโมงนี้หรือสามชั่วโมงนี้หรือสี่ชั่วโมงนี้จัดเวลาให้เหมาะนะคะอย่าให้มันมากเกินไปอย่าให้มันน้อยเกินไปเพราะมันเป็นทักษะจะต้องใช้โอกาสเวลาการทำซ้ำๆและทำบ่อยๆนะคะนี่ก็คือผลลัพธ์ตอนนี้พอเราทราบแล้วการเขียนอธิบายการเขียนชี้แจงการเขียนแสดงอะไร บอกตัวเองบอกคุณครูคุณครูต้องบอกตัวเองนะคะว่าอย่าลืมเรื่องนี้นะสามเรื่องนี้นะอย่าเป๊ะไปนะอย่าขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อนแตกใบอ่อนเป็นมะลิลาฉันก็ขึ้นต้นเรื่องนี้เขียนอธิบายลงท้ายไปแสดงความไปเรื่องวิเคราะห์อะไรก็ไม่ทราบอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจพอเรารู้ละหลักสูตรเราก็รู้ละผลลัพธ์เราก็วางไว้ชัดเจนละนะคะและที่สำคัญก็คือแรงจูงใจเราก็จูงละเด็กก็ตามมาละเด็กก็เริ่มกระดีกระดาเริ่มอยากจะรู้ละคุณครูขา คุณครูจะต้องเข้าใจว่าความรู้นั้นคุณแม่นหรือยัง การเขียนอธิบายคืออะไรการเขียนชี้แจงคืออะไรการเขียนแสดงความคิดเห็นอะไรมันแตกต่างกันถ้าไม่แตกต่างแล้วมันจะเขียนเหมือนกันไม่ได้หรอกเด็กก็จะเขียนไม่ออกไงแล้วครูก็เพราะครูเองก็ยังไม่เห็นความแตกต่างเด็กก็จะไม่เห็นความแตกต่างเช่นกันเพราะฉะนั้นการทบทวนความรู้ความเข้าใจเรื่องของการเขียนอธิบายเป็นไงเขียนสื่อสารให้คนเข้าใจกระจ่างแจ้งแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็อาจจะเอาไปเอาไปปฏิบัติได้ถูกไหมคะส่วนการเขียนชี้แจงมันแตกต่างกับเขียนอธิบายนิดนึงคืออะไรคะระบุรายละเอียดนะคะขยายความรายละเอียดจากที่เราเอ่อเราเขียนอธิบายไว้เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้อะไรนะคะเมื่อกี้นี้เราบอกว่าเขียนให้เข้าใจกระจ่างแจ้งใช่ไหมฮะขั้นตอนพอเราไปชี้แจงนี่ระบุรายละเอียดลงไปอีกและขยายความลงไปอีกแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าชี้แจงมันจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเช่นชี้แจงว่า เออทำไมมาสายบอกมาซิทำไมมาสายชี้แจงให้เขียนให้ชี้แจงมามันมีประเด็นเนี่ยมาประเด็นว่าเพราะมันมาสายไงอ่าไหนทำไมไม่ทำการบ้านอ๋อมันมีประเด็นคือไม่ทำการบ้านไงเกิดขึ้นชี้แจงมาซิเราบอกอธิบายแล้วเราต้องใส่รายละเอียดลงไปให้ชัดอย่างนี้เรียกว่าชี้แจงนะคะแต่ส่วนเรื่องของการเขียนแสดงความคิดเห็นนั้น มันใส่ความรู้สึก มันใส่อารมณ์ใส่ความคิดของคนเขียนลงไปนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นค่านิยมเรื่องใดเรื่องหนึ่งแนวคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งความรู้สึกเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันใส่ปนลงไปเพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้มันจะคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันนิดนึงเราจะต้องแจกแจงให้เห็นความแตกต่างครูชัดเจนเด็กก็ชัดเจนเมื่อเด็กชัดเจนมันจะไปไหนเสียนะคะอ๋อมีอีกอันหนึ่งก็คือการเขียนโต้แย้ง นะคะเพราะแสดงความคิดเห็นคิดเห็นบางทีคอยตามแต่ถ้าคิดเห็นโต้แย้งล่ะเป็นยังไงการโต้แย้งคือการความคิดของเราไม่ตรงกันแต่ไม่ตรงกันนั้นจะต้องมีข้อมูลมาสนับสนุนหรือมีเหตุผลมาบอกไอ้ที่ไม่ตรงกันมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ชวนทะเลาะโต้แย้งไม่ได้แปลว่าทะเลาะกันนะคะแต่เรามีเหตุผลที่แตกต่างกันมีสิ่งที่เราจะอธิบายชี้แจงและเรามีเหตุผลมาสนับสนุนแตกต่างกันนั่นเรียกเรียกการการโต้แย้งกันนะคะเพราะฉะนั้นการโต้แย้งไม่ใช่การทะเลาะกันนะอันนี้เราทบทวน ความรู้พื้นฐานตัวครูแล้วเราทบทวนความรู้พื้นฐานตัวเด็กแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเติมเต็มสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความรู้นี้คืออะไรคะในเรื่องของการที่จะชี้แจงก็ดีอธิบายก็ดีหรือแสดงความคิดเห็นมันต้องมีเรื่องขึ้นมาการมีเรื่องนั้นไปฟังมาไปดูมาไปอ่านมามันมีแหล่งข้อมูลถูกไหมมีแหล่งข้อมูลเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเพิ่มเติมด้วยมันไม่ได้อยู่ในตำราไม่ได้อยู่ในเรื่องแต่มันเกี่ยวข้องว่าเออหนูไปเอาแหล่งข้อมูลมาจากไหนแหล่งข้อมูลนั้นเชื่อถือได้ไหมแหล่งข้อมูลนั้นมันมากพอที่จะมาสนับสนุนว่าให้ให้ให้อธิบายได้ชัดเจนไหมหรือชี้แจงได้ชัดเจนขึ้นไหมรายละเอียดนะคะ การรวบรวมเป็นยังไงรวบรวมมาเป็นหมวดหมู่หรือกระจัดกระจายหยิบมาสเปะสปะหรือเปล่ารวบรวมเป็นขั้นเป็นตอนไหมนะคะแล้วเวลารวบรวมมาแล้วอ้างเขาหน่อยหรือว่าเวลาเรามาอธิบายแล้วเราอาจจะอ้างอิงได้ไงว่าเราเอามาจากตรงนั้นตรงนี้เพราะฉะนั้นแหล่งอ้างอิงเขาเรียกว่าให้เครดิตไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เวลาจะทำอะไรถ้าไม่ใช่เป็นของเราเราต้องให้เครดิตก็คือให้เกียรติให้บอกว่าเราเอามาเนี่ยเป็นของเขาคำพูดนี้เป็นของเขาข้อมูลนี้เป็นของเขาเราต้องสอนเด็กให้เคารพในสิทธินะถ้าถ้าเราไปอย่างหนังสืออย่างเงี้ยลิขสิทธิ์เนี่ยไปเอาของเขามามันก็ผิดกฎหมายมันมีกฎหมายคุ้มครองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วก็ข้อมูลที่ดีเราเนี่ยเอามาเราจะต้องมีเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้เป็นความจริงที่มันเป็นประโยชน์อะไรต่างๆตรงนี้จะต้องเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะคะเมื่อเราได้วางแผนเห็นไหมคะครูเนี่ยรู้หลักสูตรครูเนี่ยรู้จุดมุ่งหมายครูเนี่ยจูงใจให้เด็กเห็นความสำคัญและความที่ไม่ทำตามนั้นแล้วมันเกิดผลเสียอย่างไรแล้วครูก็มาอะไรคะทบทวนความรู้ตัวครูเองทบทวนความรู้เด็กตรงนี้เป็นองค์ความรู้ซึ่งเวลาไปวัดผลตรงนี้อาจจะวัดด้านพุทธิพิสัยได้เห็นไหมฮะวัดด้านพุทธิพิสัยกขคงอะไรผิดอะไรถูกอะไรอะไรเป็นอะไรเราถามได้แต่ไม่เยอะไม่เยอะเพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็นทักษะ สาระนี้การเขียนเป็นทักษะเมื่อเป็นทักษะจะไปวัดในเรื่องพุทธิวิสัยความรู้ความจำของบลูมอะความรู้ความจำการนำเอาไปใช้การวิเคราะห์การสังเคราะห์การประเมินคุณค่าตรงนั้นมันเป็นเรื่องพุทธิพิสัยต้องการความรู้ความจำแค่นิดเดียวแต่เราต้องการทักษะในการเขียนมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้รูปแบบนะมาถึงรูปแบบแล้วนะรูปแบบคุณครูจะเลือกยังไงว่าจะเอามาจัดการเรียนการสอนในเรื่องการเขียนเนี่ยรูปแบบก็ต้องเน้นอะไรคะในเมื่อเรามันต้องการทักษะก็ต้องเน้นทักษะปฏิบัติก็มีเยอะแยะรูปแบบในเรื่องของการทักษะปฏิบัติของแฮโรก็มีในเรื่องของการทำการให้ตัวอย่างการทำตามคำสั่งอะไรต่างๆจากนั้นแล้วก็จะเป็นรูปแบบที่ตรงๆเลยก็มีอย่างของจอยและของวีนที่ครูแนะนำมาหนูต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่า รูปแบบเหล่านี้มันเหมาะเวลาที่คุณครูเลือกรูปแบบเนี่ยต้องดูว่าเราจุดประสงค์อะไรจุดประสงค์เราฝึกทักษะหรือจุดประสงค์เพื่อให้รู้ความจำให้รู้ให้จำให้นำไปใช้เราก็ต้องเลือกรูปแบบให้เหมาะสมนะคะอันนี้รูปแบบเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะมีสองรูปแบบสามรูปแบบก็ได้ว่ารูปแบบที่เน้นการปฏิบัติก็คือต้องการเขาทำบ่อยๆก็จะต้องใช้กระบวนการฝึกถูกไหมฮะแต่ถ้ารูปแบบที่เราต้องการที่จะวัดความรู้ความจำเราก็นำเอาตรงสอนความรู้ความจำตอนทบทวนความรู้ความความจำในเรื่องของเอ่อความรู้พื้นฐานความรู้ที่เกี่ยวข้องเราก็เอาเรื่องของพุทธิวิสัยเอาไปเอาไปจัดรูปแบบตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบหรือกระบวนการเนี่ยมีหลายรูปแบบคุณครูต้องเลือกให้ดีนะคะมันจะได้ตรงกับจุดมุ่งหมายแล้ววัดออกมามันก็ไม่เป๋ไม่ไปนะคะอย่างที่ครูพูดบ่อยๆว่าขึ้นต้นเป็นมาริซ้อนนั่นแหละนะคะคือสอนอย่างหนึ่งวัดอย่างหนึ่งมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วมันก็ไม่สามารถจะแสดงบทบาทหรือพฤติกรรมหรือจุดหมายหมายปลายทางที่เราตั้งผลลัพธ์ไว้มันก็ไปไม่ถึงถูกไหมคะเอานะคะโดยสรุปเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเราจะจัดการเรียนการสอนการเขียนอธิบายการเขียนชี้แจงหรือการแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามอันที่หนึ่งก็คือว่าคุณครูอย่าลืมว่าคุณครูจะต้องให้เด็กเขามีความรู้ในเรื่องนั้นๆนะเขาจะเขียนอธิบายโดยที่เขาไม่รู้เรื่องนั้นเลยไม่ได้จะอธิบายอะไรสักอย่างจะอธิบายว่าต้นไม้ต้นนี้มันเติบโตยังไงมันมันกินน้ำยังไงมันใช้ปุ๋ยอะไรก็ต้องรู้รายละเอียดของเรื่องต้นไม้รู้เรื่องปุ๋ยรู้เรื่องการขยายพันธุ์อะไรก็ตามต้องรู้รายละเอียดจึงจะอธิบายได้แล้วการศึกษาค้นคว้าก็ต้องมีหลักฐานอ้างอิงที่มันชัดเจนเชื่อถือได้นะคะแล้วที่สำคัญก็ต้องรู้จุดหมายปลายทางของเราว่า จุดหมายปลายทางของผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราตั้งเอาไว้ในเรื่องนี้ต้องการแค่ไหนเพียงใดนะคะแล้วเราก็เดินตามกำหนดตามจุดมุ่งหมายนั้นๆแล้วอย่าลืมว่าเวลาก็สำคัญสอนเพลินเลยเวลาสอน น้อย เวลาน้อยไปฝึกทักษะไม่ได้นะคะอันนี้ต้องคำนวณให้มันให้มันพอๆกันทั้งฝึกทักษะและก็ให้องค์ความรู้ด้วยนะคะรูปแบบก็สำคัญวัดผลประเมินผลครูจะเน้นย้ำบ่อยๆว่าตั้งจุดประสงค์อะไรไว้เครื่องมือก็ต้องมาวัดอันนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้เครื่องมือสองตัวเครื่องมือตัวหนึ่งวัดพุทธิพิสัยความรู้ความจำในเรื่ององค์ความรู้อีกอีกตัวหนึ่งแบบวัดก็ต้องเป็นวัดทักษะในเรื่องของการเขียนก็ต้องให้เขียนเขียนเขียนวิธีการก็ต้องเขียนเขียนเขียนเกณฑ์ก็ต้องตั้งขึ้นมาว่าจะเขียนเขียนเขียนนะเขียนและแต่ละเกณฑ์อะไรเขียนถูกเขียนดีเขียนตรงอธิบายตรงความหมายไหมอธิบายตรงข้อมูลที่ต้องการไหมนะคะสื่อความต้องการตรงข้อมูลไหมตรงนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องทำไมคะเลือกรูปแบบเลือกวิธีการเลือกเครื่องมือในการวัดและประเมินผลให้สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายหรือผลลัพธ์ที่เราตั้งเอาไว้สุดท้ายเลยเช่นเดียวกันทุกชั่วโมงทุกเรื่องถ้าเรากระตุกกระตุ้นแล้วเราให้อะไรคะให้พลังบวก กับเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าชั่วโมงภาษาไทยนี่มันน่าเรียนอยากเรียนอยากเรียนตลอดเลยถึงชั่วโมงกระดีกระดากระวีกระวาดที่จะรีบเข้าห้องนะคะอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นครูต้องเสริมพลังบวกครูลงไปคิดซิกิจกรรมที่จะเสริมพลังบวกคืออะไร นะคะเขาถึงจะมีความสนใจ นะครูฝากเอาไว้ตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้กำลังใจว่าเดี๋ยวเราเจอข้างหน้าจะมีเรื่องอะไรเด็ดๆดีกว่านี้ด้วยนะลองติดตามตอนต่อไปนะคะในสาระต่อไปสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education